ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พามาชมบรรยากาศนะคะ โรงเรือนที่บ้านนะคะ ช่วงนี้ก็อากาศดีนะคะ มีฝนตกนะคะบ่อย แต่ว่าตอนนี้ฝนยังไม่มาค่ะ อากาศก็จะครึ้มๆนะคะ แล้วก็มีอากาศเย็นค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ พามาชมสวนแคคตัสเล็กๆนะคะ ตอนนี้เขาก็บานอีกแล้วค่ะ สำหรับหน้าฝนเนี่ยนะคะ ต้นแคคตัสเนี่ยก็ต้องมีความระมัดระวังนะคะ จะต้องมีการระวังเรื่องของฝนนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีความชื้นสูงเขาก็จะมีอาการสนิมนะคะ หรือว่า ถ้าเกิดว่าไม่ค่อยมีแดดเพลี้ยก็จะชอบมากๆค่ะ ทีนี้นะคะสำหรับต้นที่ชอบช่วงฤดูฝนก็จะเป็นพวกสกุลบอนค่ะ ตอนนี้ก็ พามาชมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโลบิเวียที่บ้านนะคะ จะสังเกตว่าบริเวณหัวของเขาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะมีอาการสนิม ซึ่งเขาเริ่มเป็นตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะ เนื่องจากว่าเพิ่งที่จะต่อ ชายคาบ้านนะคะ ปีนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็หวังว่าปีนี้นะคะ น้องๆเนี่ยก็จะมีอัตราการรอดนะคะ จากเรื่องของความชื้นแล้วก็อาการสนิมนะคะ ส่วนเพลี้ยเนี่ยยังแก้ไม่ค่อยได้นะคะ มีการใช้ทั้งสารออร์แกนิกนะคะ มีการขัดด้วยแปรงสีฟัน คือลองมาทุกเทคนิคนะคะ หรือว่าการฉีดน้ำแรงๆ แล้วก็ใช้ยาที่เป็นสารเคมี แต่ว่าที่บ้านเนี่ยก็จะพยายามนะคะ เลี่ยงการใช้สารเคมีให้มากที่สุดนะคะ ทีนี้อันนี้ก็จะเป็นโลบิเวียที่ไม่ได้ปลูกบนตอ อันนี้เป็นต้นที่ตัดลงจากตอค่ะ สังเกตว่าหัวของเขาเนี่ยนะคะ ก็อาการสนิมก็ยังคงมีบ้าง อันนี้ขนาดให้ยาไปแล้วนะคะ แคคตัสที่บ้านนี่ค่อนข้างสู้ชีวิตนะคะ เขาก็มีการฟื้นตัว แล้วก็ออกดอกแล้วหลายครั้งด้วย อันนี้ก็จะเป็นต้นใหม่ๆที่นำมาปลูกนะคะ อันนี้เป็นส่วนของหลังคาที่ต่อเติมนะคะ ก็เป็นลักษณะสีขาวขุ่นแดดก็จะผ่าน มาได้บ้างนะคะ นอกจากนี้ที่บ้านยังมีไม้อวบน้ำอื่นๆนะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นการปลูกแบบผสมผสานนะคะ สวนตามใจฉันค่ะ มีทั้งบอนสีนะคะ ลิ้นมังกร ต้นมะเขือม่วงก็มีนะคะ ชมพูริบบิ้น บัวบกโขด สกุลออมต่างๆ ออมเงินออมทองมีทุกออมค่ะนะคะ ก็จะมี อันนี้ก็จะเป็นบริเวณโรงเรือนทางด้านฝั่งทิศตะวันออกที่ต่อจากชายคานะคะ ส่วนบริเวณนี้ร่มๆก็จะเลี้ยงบอนสีนะคะ สกุลบอนนี้เป็นไม้มาใหม่ค่ะ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เนี่ยแคคตัสเนี่ยเต็มพื้นที่นะคะ แต่ว่าเขาไม่ค่อยได้แดด เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆก็ทยอยกลับดาว ไปมากกว่าครึ่งหนึ่งที่เคยมีนะคะ ส่วนต้นบอนสีนั้นนะคะ พบว่าเอามาลองเลี้ยงและเขาชอบบรรยากาศโรงเรือนที่บ้านมากๆนะคะ แรกๆนะคะก็จะมีเพียงแค่อีเหนานะคะไม่กี่ต้นนะคะ ตอนนี้เต็มพื้นที่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะพามาชม ต้นบอนสีสายพันธุ์ต่างๆนะคะ ตอนนี้ราคาบอนสีก็ กำลังจับต้องได้นะคะ ก็เป็นโอกาสดีที่ซื้อมาสะสมแล้วก็ หัดเลี้ยงนะคะ ตอนนี้ที่บ้านยังอยู่ในช่วงเลี้ยงเพื่อความบันเทิงอยู่นะคะ ไม่แน่ใจว่าบันเทิงหรือเปล่านะคะ บางครั้งก็ต้องใช้เวลาในการขัดเพลี้ยอยู่เหมือนกันนะคะสำหรับแคคตัส ส่วนบอนสีดูแลไม่ยากค่ะ แค่ หล่อน้ำทิ้งไว้เขาก็เจริญเติบโตได้ แล้วก็ในโรงเรือนก็มีโรงเรือนซ้อนโรงเรือนนะคะ ทำไมถึงเป็นแบบนั้น เพราะว่าช่วยในการอบแล้วก็ป้องกันพวกศัตรูพืชของเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนอนหรือว่าพวกไรแดงนะคะ พบว่าการเลี้ยงในตู้อบเนี่ยเขาเจริญเติบโตได้ดี <coughs> ตามคำแนะนำของเพื่อนๆใน YouTube นะคะ จากหลายแหล่งที่เราอ่านมานะคะ อันนี้พามาชมแคคตัสค่ะ อันนี้ปลูกมานานแล้วนะคะ เพลี้ยขึ้นเต็มเลยนะคะ ขัดแล้วก็ยังมาอีกนะคะ ก็ปล่อยไปตามธรรมชาติค่ะ สงสัยเพลี้ยกับแคคตัสน่าจะเป็นของคู่กันนะคะ บางต้นเนี่ยเพลี้ยขึ้นยันฝักเลยนะคะ อันนี้ เป็นยิมโนด่างนะคะ ซึ่งวางไว้ในโรงเรือนใสที่ซ้อนอยู่ในโรงเรือนอีกทีหนึ่ง พบว่าสำหรับโรงเรือนตัวนี้นะคะ ดีมากๆ ก็คือว่า กระถางไหนนะคะ ที่วางซ้อนในโรงเรือนตัวนี้เพลี้ยไม่ขึ้นเลยค่ะ ซึ่งน่าจะเป็นลักษณะของ ก็คือมดน่าจะไม่ชอบขึ้นนะคะ ก็คือเขาจะขึ้นตัวเนี้ยที่เป็นชั้นวางเนี่ยง่ายกว่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นที่แบ่งแยกออกมานะคะ พามาชมอีกรอบนึงค่ะ ภาพรวมค่ะสำหรับวันนี้ ก็ยังเป็นทุ่งเล็กๆอยู่เหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็พามาชมนะคะ ยิมโนที่ผสมเกสรไว้ติดฝักเห็นไหมคะว่าเพลี้ยขึ้นยันฝักค่ะ แต่แคคตัสที่บ้านก็ยังสู้ชีวิตนะคะ เจริญเติบโตกันต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฝักโลบิเวียที่ติดไปแล้วนะคะสำหรับโลบิเวียเนี่ยถ้าเป็นดอกสีเนี้ยนะคะ เขาจะติดฝักได้ง่าย แต่ส่วนพันธุ์อื่นๆนะคะสังเกตก็ติดมั่งไม่ติดบ้างนะคะ มันอาจจะขึ้นอยู่กับว่าเวลาที่เราไปผสมเนี่ย เกสรตัวเมียหรือเกสรตัวผู้เขาพร้อมที่จะผสมเกสรหรือยังนะคะ เพราะว่าโลบิเวียเนี่ยเขาจะบานแต่ละสีเขาจะบานไม่พร้อมกันนะคะ บางต้นจะบานเต็มที่ตอน6โมงเช้า บางต้นจะบานเต็มที่ตอนสายๆ9โมง